สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวในแวดวงฟุตบอลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก TheEmiratesFACup ซึ่งเดินทางมาถึงฤดูกาลที่ 145 แล้วนะคะ นี่คือทัวร์นาเมนต์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ประวัติศาสตร์ แต่สำหรับฤดูกาล 2025-26 นี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ค่อนข้างสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษเลย และเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันหนักมาก นั่นก็คือการยกเลิกนัดรีเพลย์ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าใหญ่ในวงการเลยนะ เพราะมันกระทบทุกส่วนจริง ๆ คือตั้งแต่สโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่มองว่า เออดี ลดโปรแกรมที่เตะกันถี่ยิบไปได้ ไปจนถึงทีมเล็กๆ ระดับรากหญ้า ที่มองว่านี่คือการทุบหม้อข้าวใบสำคัญของพวกเขาเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติเลยครับว่า ที่มาที่ไปของทัวร์นาเมนต์นี้เป็นยังไง ประเด็นร้อนเรื่องการยกเลิกรีเพลย์มันส่งผลกระทบขนาดไหน แล้วเส้นทางสู่รอบ 3 ที่กำลังจะมาถึง มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง รวมถึงวิเคราะห์กันเล่น ๆ ว่าใครมีแววจะไปถึงฝันในปีนี้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดกันก่อนเลยดีกว่า ชายผู้อยู่เบื้องหลังการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่นี้ เขาคือใครคะ Charles W. Alcock ใช่ไหมคะ ที่หลายคนยกให้เป็นบิดาแห่ง FA ครับ
ใช่เลยครับ และสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอัลคอกคือเขาไม่ใช่แค่ผู้บริหารที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเฉยๆ แต่เขาคือคนฟุตบอลตัวจริงเลย ในวันที่ 20 กรกฎาคม 1871 เขาเสนอแนวคิด Challenge Cup ต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการแข่งฟุตบอลแบบแพ้คัดออกหรือ Sudden Death สมัยที่เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียน Harrow
โอ้ ค่ะ
ซึ่งมันสร้างความตื่นเต้นได้เสมอ แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือวิสัยทัศน์ของเขาครับ
วิสัยทัศน์ที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะ
เขาไม่ได้แค่อยากสร้างทัวร์นาเมนต์ครับ แต่เขาอยากจะเปลี่ยนวิธีการเล่นฟุตบอล อัลคอกซ์เป็นผู้บุกเบิกแนวคิดการเล่นฟุตบอลแบบวิทยาศาสตร์ คือเน้นการเล่นเป็นทีม การผ่านบอล แทนที่จะเป็นสไตล์การเล่นแบบเก่าที่แต่ละคนพยายามจะเลี้ยงบอลลุยไปข้างหน้าเอง
อืม
ซึ่งนี่คือรากฐานของฟุตบอลสมัยใหม่ที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้เลยนะ
โอ้โห นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ หมายความว่า DNA ของฟุตบอลสมัยใหม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นปรัชญาที่ผู้ก่อตั้งเขาใส่เข้ามาตั้งแต่วันแรกเลย มันคือมรดกที่ฝังลึกอยู่ในรากของทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้แค่คิด แต่ลงมือทำเองด้วยใช่ไหมคะ เป็นกัปตันทีม Wanderers ชุดแชมป์ครั้งแรกปี 1872 ด้วย
ใช่เลยครับ และประวัติศาสตร์ในช่วงแรกของ FA Cup เนี่ย มันสะท้อนโครงสร้างสังคมอังกฤษในยุคนั้นชัดเจนมาก ทีมจากทางใต้ที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสุภาพบุรุษ เป็นชนชั้นสูง นักกีฬาสมัครเล่น ครองความยิ่งใหญ่มาตลอด จนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ในปี 1883
มาแล้วฉากคลาสสิกที่เหมือนในหนังเลย เมื่อ Blackburn Olympic ทีมจากเมืองอุตสาหกรรมทางเหนือ ที่เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงาน โค่นทีมจากลอนดอนแล้วคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรก ชอบคำพูดของอัลเบิร์ตวอร์เบอร์ตันกัปตันทีมตอนนั้นมากเลยค่ะ เขาประกาศเลยว่าถ้วยแชมป์เป็นที่ต้อนรับอย่างยิ่งในแลงคาเชียร์มันจะอยู่ที่นี่และจะไม่มีวันกลับไปลอนดอนอีก มันคือคำประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจจริง ๆ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ ชัยชนะของ Blackburn ในวันนั้นคือจิตวิญญาณดั้งเดิมของ FA Cup เลย คือการที่ทีมรองบ่อนลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมอย่าง Macclesfield พยายามจะทำในวันนี้ แต่กลับต้องเจอกับกติกาที่เปลี่ยนไป ซึ่งเราจะคุยกันต่อ มันคือการต่อสู้ระหว่างประเพณีกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่100กว่าปีก่อนแล้ว
กลับมาสู่ยุคปัจจุบันกันบ้างนะคะ ฤดูกาลที่ 147 นี้ มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 747 ทีม แชมป์เก่าก็คือคริสตัลพาเลซที่สร้างประวัติศาสตร์ช็อกโลกด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงปี 2025 ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมการแข่งขันนี้ถึงสำคัญกับทุกทีม เรามาดูโครงสร้างเงินรางวัลกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ การแข่งขันรอบหลัก หรือ proper round จะเริ่มต้นด้วย 124 ทีม ก็คือ 92 ทีมจากฟุตบอลลีกอาชีพ บวกกับอีก 32 ทีมที่ฝ่าด่านมาจากรอบคัดเลือก ซึ่งเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นในทุกรอบ ผู้ชนะรอบแรกได้ 45,000 ปอนด์ รอบ 2 75,000 ปอนด์ และรอบ 3 ซึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพจะลงมาเล่น ผู้ชนะจะได้ 115,000 ปอนด์ แล้วก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงแชมป์ที่รับ 2 ล้านปอนด์และรองแชมป์รับ 1 ล้านปอนด์ครับ
ตัวเลข 45,000 ปอนด์สำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะดูเหมือนเงินทอน แต่สำหรับทีมนอกลีกอย่าง Maldon and Tiptree ที่หลุดเข้ามาในรอบแรก เงินก้อนนี้มันเปลี่ยนอะไรให้พวกเขาได้บ้างคะ มันคือเงินเดือนนักเตะทั้งทีมได้กี่เดือน หรือเอาไปปรับปรุงสนามได้เลยไหม
คำถามดีมากครับสำหรับสโมสรระดับนั้น 45,000 ปอนด์คือเงินก้อนมหาศาลเลย มันอาจจะครอบคลุมค่าเหนื่อยนักเตะทั้งทีมได้ 2-3 เดือนเลยนะ หรืออาจจะหมายถึงการปรับปรุงห้องแต่งตัวใหม่ ติดตั้งระบบระบายน้ำในสนาม หรือจ่ายค่าเดินทางไปแข่งเกมเยือนได้ตลอดทั้งฤดูกาลโดยไม่ต้องกังวล นี่คือเงินที่ต่อลมหายใจให้สโมสรอยู่รอดได้จริง ๆ ครับ
เงินรางวัลพวกนี้สำคัญมากก็จริง แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับแจ็คพอตที่ทีมเล็กๆ เคยได้รับจากระบบเก่า กำลังพูดถึงนัด replay ที่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่จริง ๆ ค่ะทำไมธรรมเนียมที่อยู่คู่กันมานานถึงถูกยกเลิกไปคะ
เรื่องนี้ซับซ้อนครับ นี่คือปีที่ 2 ของข้อตกลง 6 ปีระหว่าง FA กับ Premier League เหตุผลอย่างเป็นทางการที่เขาให้ก็คือ ปฏิทินการแข่งขันที่มันแน่นเอียดขึ้นทุกปี โดยเฉพาะการขยายตัวของฟุตบอลถ้วยยุโรป อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีก
อ๋อ
ที่ทำให้ทีมใหญ่ ๆ ต้องลงเตะมากขึ้น พวกเขาก็เลยต้องการลดโปรแกรมลง
แต่ฟังดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาให้ทีมใหญ่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าคะ เพราะเสียงวิจารณ์ก็ดังมากโดยเฉพาะจากฝั่ง English Football League หรือ EFL ที่ออกมาบอกว่าพวกเขาไม่ได้รับการปรึกษาอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ หลายคนมองว่านี่คือการสูญเสียจิตวิญญาณของการแข่งขันไปเลย เพราะนัดรีเพลย์มันไม่ใช่แค่การแข่งอีกหนึ่งนัด แต่มันคือโอกาส คือความหวัง และที่สำคัญคือเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินที่หล่อเลี้ยงสโมสรเล็ก ๆ มาตลอด
เดี๋ยวนะคะ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก กรณีของสโมสรแทมเวิร์ธ มีการประเมินว่าถ้าพวกเขาสามารถยันเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมเยือน แล้วได้กลับมาแข่งนัด replay ที่บ้านของสเปอร์ส มันอาจสร้างรายได้ให้พวกเขาสูงถึง 1 ล้านปอนด์ นี่มันเกินครึ่งของรายได้ทั้งปีของสโมสรเลยนะคะ
นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ นัดรีเพลย์มันเคยเป็นเหมือนการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1สำหรับทีมเล็ก ๆ ที่จะได้ส่วนแบ่งค่าตั๋วจากสนามใหญ่ ๆ ของทีมพรีเมียร์ลีก ผมยังจำบรรยากาศนัดรีเพลย์เก่าๆได้เลย ที่ทีมเล็ก ๆ ยันเสมอทีมยักษ์ใหญ่ในบ้านตัวเองได้ 0-0 เสียงเชียร์ตอนจบเกมมันไม่ได้ดีใจที่เสมอ แต่มันคือเสียงของความหวัง เพราะพวกเขารู้ว่ากำลังจะได้เงินก้อนโตไปเปลี่ยนสโมสร ความรู้สึกแบบนั้นล่ะครับที่มันหายไป
แต่ทาง FA ก็ออกมาบอกว่าได้จัดสรรเงินสนับสนุนเพิ่มเติมให้ฟุตบอลระดับรากหญ้าอีก 33 ล้านปอนด์เพื่อชดเชยตรงนี้นะคะ แต่เงิน 33 ล้านที่ว่าเนี่ยมันเหมือนกับการให้เงินสงเคราะห์แทนที่จะให้โอกาสสโมสรไปหาเงินด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ มันทดแทนกันได้จริงหรอ
ประเด็นนั้นแหลมคมมากครับ มันทดแทนกันไม่ได้ในแง่ของความรู้สึกและเรื่องราว แต่ในอีกมุมหนึ่ง การไม่มีรีเพลย์มันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลกับทีมใหญ่เหมือนกันนะ เมื่อต้องออกไปเยือนสนามเล็กๆของทีมรองบอล ถ้าจบ 90 นาทีด้วยผลเสมอ มันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวในบ้านตัวเองอีกต่อไปแล้ว ต้องตัดสินกันทันทีด้วยการต่อเวลาพิเศษและยิงจุดโทษ
นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก มันอาจจะลดโอกาสทางการเงิน แต่เพิ่มโอกาสในการล้มยักษ์แบบนัดเดียวจอดให้สูงขึ้นไปอีกหรือเปล่า
เป็นไปได้เลยครับ ความโรแมนติกแบบเก่าที่ได้เงินก้อนโตอาจจะหายไป แต่ก็อาจจะมีความดราม่าแบบใหม่ที่ต้องวัดกันให้จบในคืนเดียวเข้ามาแทนที่
ก่อนที่เราจะไปดูรอบ 3 ที่เหล่าบิ๊กทีมจะลงสนามกัน มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นในรอบที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องราวของซินเดอเรลล่าเกิดขึ้นเยอะมากอย่างแมคเคิลฟิลด์นี่ไม่ใช่แค่ทีมเล็กๆนะคะ แต่เป็นสโมสรที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ หลังจากทีมเดิมล้มละลาย
ใช่ครับ เรื่องราวของพวกเขามันคือความทรหดอดทนเลย ส่วนอีกทีมคือ Chatham Town ที่กลับมาสู่การแข่งขันรอบหลักได้เป็นครั้งแรกในรอบ 97 ปี
โห 97 ปี
ลองนึกภาพแฟนบอลที่รอคอยมาเกือบ100 ปีดูสิครับ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ Malden and Tiptree ทีมจากระดับ tier 8 ซึ่งเป็นทีมที่อันดับต่ำที่สุดที่สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบแรกได้
นี่คือหัวใจของ FA คัพที่แท้จริงเลยค่ะ พอเข้ามาในรอบ 1 และ 2 ก็มีดราม่าเกิดขึ้นทันที มีการล้มยักษ์ให้เห็น อย่างเช่นเรดดิ้งจากลีกวันแพ้คาบ้านให้กับคาร์ไลล์ยูไนเต็ดที่เป็นทีมนอกลีก 2-3
ขอขยายนิดนึงครับ คำว่าทีมนอกลีกในที่นี้ หมายถึงทีมที่อยู่นอกระบบลีกอาชีพ 4 ดิวิชั่นสูงสุดของประเทศ การที่ทีมจากนอกระบบสามารถเอาชนะทีมจากลีกวันที่สูงกว่าได้นี่ ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ
ขอบคุณค่ะที่ขยายความให้ชัดเจน นอกจากคู่นั้นก็มีรอตเทอร์แรมจากลีกวันก็แพ้ให้กับสวินดอนจากลีกทูในช่วงต่อเวลา แล้วก็มีเกมที่ยิงกันเยอะมาก อย่างเบอร์ตันแอลเบียนถล่มเซนต์แอลบันซิตี้ 6-0 หรือคู่ของ 2 ทีมนอกลีกด้วยกันอย่างแมคเคิร์สฟิลด์ที่เอาชนะ AFC ทอตตันไป 6-3
ยังไม่นับรวมดราม่าการดวลจุดโทษอีกหลายคู่ อย่างวีแกนแอตเลติกที่ต้องไปตัดสินกับเฮโมเฮมสตีททาวน์ คือแต่ละนัดมันเต็มไปด้วยเรื่องราวจริง ๆ สรุปสถานการณ์ล่าสุดคือ เมื่อจบรอบ 2 มีทีมนอกลีกเหลือรอดอยู่เพียง 3 ทีม และทีมที่อันดับต่ำที่สุดที่ยังอยู่ก็คือแมคเคิร์สฟิลด์และเวสตันซูเปอร์แมร์จากระดับ tier 6 ครับ
แล้วยักษ์ใหญ่ก็มาถึงการจับสลากรอบ 3 ในวันที่ 8 ธันวาคม ได้สร้างคู่ที่น่าสนใจมากมายสำหรับสุดสัปดาห์วันที่ 10-11 มกราคมที่จะถึงนี้ เรามาวิเคราะห์ผลการจับสลากกันให้ลึกกว่าเดิมดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ถ้าจะให้วิเคราะห์อย่างเป็นระบบ เราแบ่งได้เป็นกลุ่มๆเลย กลุ่มแรกที่ทุกคนจับตาคือศึกพรีเมียร์ลีกชนกันเอง มีถึง 3 คู่ใหญ่ ๆ ที่การันตีว่ามีทีมระดับท็อปต้องตกรอบไปแน่ๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบไบรตัน ท็อตแนมฮอสเปอร์พบแอสตันวิลล่า และนิวคาสเซิลพบบอร์นมัธ
คู่สเปอร์สกับวิลล่านี่น่าจะเดือดสุดๆเลยนะคะ ทั้งสองทีมกำลังลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในลีก การมาเจอกันเร็วขนาดนี้มันบีบให้ต้องเลือกไหมคะว่าจะทุ่มเทกับถ้วยนี้แค่ไหน
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ มันอาจจะเป็นโอกาสให้ทีมใดทีมหนึ่งยอมสละบอลถ้วย เพื่อไปโฟกัสในลีก หรือในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นเกมวัดใจว่าใครมีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีกว่ากัน นี่คือเกมที่วัดกึ่นผู้จัดการทีมของจริง ส่วนคู่แมนยูไนเต็ดกับไบรตันก็เป็นเกมที่สไตล์การเล่นน่าสนใจมากครับ
โอเค นั่นคือกลุ่มทีมใหญ่ตัดกันเอง ต่อมาคือกลุ่มที่มีโอกาสล้มยักษ์ หรือ Giant Killing Potential สูงมาก คู่เอกเลยคือแชมป์เก่า Crystal Palace ต้องบุกไปเยือน Macclesfield ทีมจาก tier 6 นี่คือสุดยอดของความฝันสำหรับทีมเจ้าบ้านเลยนะ
มันเป็นสถานการณ์ที่กดดันทีมใหญ่อย่างพาเลสมากครับ ถ้าชนะก็แค่เสมอตัว แต่ถ้าแพ้ขึ้นมานี่คือข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งทั่วประเทศเลยนะสำหรับแมคเคิร์สฟิลด์นี่คือเกมแห่งชีวิตของพวกเขา คือโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียง นอกจากนี้ยังมีเร็กซ์แฮมสโมสรดังที่ตอนนี้ไต่เต้าขึ้นมาอยู่แชมเปี้ยนชิพแล้ว จะได้เปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์จากพรีเมียร์ลีก
อือหือบรรยากาศในสนามของเร็กซ์แฮมอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มดาวิดปะทะโกไลแอสล่ะคะ
ที่ชัดเจนก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเอ็กเซเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอลที่ต้องบุกไปเยือนพอร์ตสมัธที่สนามฟิลตันพาร์คซึ่งขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศที่ดุดันมาก
การไปเยือนสนามแบบนี้ไม่ง่ายสำหรับทีมใหญ่เสมอไปแน่
ถูกต้องครับ แล้วยังไม่หมด ยังมีดาร์บี้แมตช์ท้องถิ่นที่น่าสนใจด้วย อย่างวูฟแฮมตันพบชรูสบิรีทาวน์และศึกแห่งลอนดอนอย่างเวสต์แฮมพบควีนส์พาร์คเรนเจอร์ส
เกมคู่นี้มันมีเรื่องของศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้อง บรรยากาศต้องเข้มข้นแน่นอน
การจับสลากรอบนี้โหดร้ายกับทีมใหญ่บางทีม แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างเรื่องราวที่น่าติดตามให้กับแฟนบอลทั่วโลกจริง ๆ ครับ
พูดถึงทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลก็มีเกร็ดที่น่าสนใจจากคาร์โล อันเชลอตตีผู้จัดการทีมชาติบราซิลคนปัจจุบัน เขาให้ทัศนะว่าอาร์เซนอลคือทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยนะ
ครับ เขาชื่นชมว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และบอกว่าเขาติดตามผลงานอย่างใกล้ชิด เพื่อดูลูกทีมชาติบราซิลของเขาด้วย
อือฮึ
นั่นสะท้อนมุมมองของผู้จัดการทีมระดับโลกต่อฟุตบอลอังกฤษได้ดีเลยครับ การที่อาร์เซนอลถูกมองว่าเป็นทีมเต็งในลีก ก็ย่อมส่งผลต่อความคาดหวังในบอลถ้วยด้วย การไปเยือนพอร์ตสมัธจึงเป็นการทดสอบคาแรคเตอร์ของทีมได้เป็นอย่างดี
เอาละค่ะ สรุปแล้วเรากำลังอยู่กับการแข่งขันที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ก็กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียง ความโรแมนติกทางการเงินของนัดรีเพลย์ได้หายไปแล้ว แต่โอกาสที่จะเกิดการพลิกล็อกแบบนัดเดียวจอดก็อาจจะสูงขึ้นกว่าเดิม
ถ้าจะให้ขมวดปมทั้งหมด นี่คือความขัดแย้งที่อยู่ใจกลางของเรื่องราวเลยครับ ระหว่างความฝันและความอยู่รอดทางการเงินของสโมสรเล็ก ที่ผูกติดอยู่กับประเพณีเก่าแก่ กับแรงกดดันจากปฏิทินการแข่งขันของสโมสรชั้นนำในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ FA ครับกำลังอยู่บนทางแยกว่าจะรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิม หรือจะปรับตัวตามความเป็นจริงของโลกฟุตบอลยุคใหม่
มันเป็นทางแยกที่น่าขบคิดมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ
ครับนี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ เมื่อนัดรีเพลย์ซึ่งเคยเป็นเส้นทางสร้างความมั่นคงทางการเงินให้สโมสรเล็กๆ ได้หายไป การล้มยักษ์ในวันนี้อาจมอบแค่ชื่อเสียงและความทรงจำชั่วข้ามคืน แต่ไม่ใช่เงินก้อนโตที่เปลี่ยนแปลงอนาคตสโมสรได้เหมือนในอดีต นั่นหมายความว่ามนต์ขลังที่แท้จริงของ FA ครับอาจไม่ได้อยู่แค่ผลการแข่งขันในสนาม แต่อยู่ที่ระบบที่เปิดโอกาสให้ทุกระดับของพีระมิดฟุตบอลได้ฝันและเติบโตไปพร้อมกันใช่หรือไม่ และมนต์ขลังที่ว่านั้นกำลังจะจางหายไปหรือเปล่า